ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Game Seven Knights Re:BIRTH กันอีกเช่นเคย ผมคิดว่าหลายท่านเนี่ยตอนนี้น่าจะล่าเรื่อง raid บอสไปได้ไกลถูกต้องไหมทุกคนตอนแรกผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะทำอีกรอบหนึ่งตอนเป็นวัวสิบเลยละกันแต่มีหลายคนเนี่ยขอผมกันเข้ามามากมายในเรื่องของวัวเก้าก็โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะอธิบายเกี่ยวกับวัวเก้าละกันเนาะว่าผ่านยังไงเตรียมของยังไงบ้างละกันแต่คิดว่าไม่น่ายากหรอกเพราะว่าหลายคนเนี่ยไปกันไกลมากแหละใครที่ชอบคลิปนี้ยังไง ช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย เราไปดูกันดีกว่าว่ารูปแบบทีมที่ผมใช้อยู่กับของที่ใช้อยู่ปัจจุบัน ใช้รูปแบบไหนในการ auto ฟาร์มวัวระดับที่ เก้า ปะทุกคน เรามาดูในส่วนของ raid บอสกันก่อนดีกว่าซึ่งวัว เก้า หรือวัว สิบ แต่ละอย่างมันไม่ค่อยยากถูกต้องไหมแต่ส่วนมากคือ damage จะไม่ถึงตัวละครจะค่อนข้างไปไม่รอด ในตอนนี้ผมก็ยังติดวัว สิบ นิดนึงเพราะว่าตัวหลักๆของเราเนี่ย damage ค่อนข้างที่จะขาด ซึ่งทุกคนก็จะขาดด้วยเช่นกัน แต่ในวันนี้วัวเก้าซึ่งกลยุทธ์เนี่ยหลายคนไม่น่ายากสำหรับการตีอะไรพวกนี้เนาะก็จะมีทั้งเอสปาด้าหรือมีเดซี่อะไรถูกต้องไหมค่อนข้างเยอะมาก แต่สำหรับทีมในวันนี้ของผม ผมจะยกเป็นเซตของสนิปเปอร์แบ็กโรดละกัน จะไม่มีเอสปาด้าหรือเดซี่ในการใช้งานเลย แล้วก็ในเรื่องของข้อมูลพื้นฐานเนี่ยบอสวัวหรือระดับไหนก็ตามเนี่ยมันจะมีความเก่งของมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สามารถมาเช็คดูได้เลยว่าเฮ้ยบอสวัวเลือดมีเท่าไหร่มีพลังกันเยอะไหมต้องใช้ damage เท่าไหร่ในการคำนวณสามารถคำนวณได้เนาะหรือถ้าเกิดใคร one shot บอสวัวได้นี่บอกเลยว่าตึงมากๆ บอกเลยว่าของของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งเลยจริงๆโอเค ผมคิดว่าทุกคนน่าจะทราบกันในเรื่องของกลยุทธ์ของวิธีการลงบอสวัวไม่มากก็น้อยเนาะถ้าหากใครไม่รู้ยังไงสามารถย้อนไปดูที่บอสวัวลำดับที่ เจ็ด ได้ผมทำคลิปเอาไว้ให้แล้ว ในวันนี้ของเราเราไปดูกันดีกว่าว่าการ auto บอสวัวยากหรือไม่ยากป่ะทุกคน โอเค รูปแบบทีมของผมก็ยังเหมือนเดิมกับตอนที่ไต่ลำดับชั้นลำดับวัวลำดับที่ เจ็ด ถูกต้องไหมก็เป็นของเหมือนเดิมไม่มีอะไรต่างกันเลยจริงๆ ซึ่งเรามาดูกันที่เซตของอีวานกันก่อน เรามาดูที่ของสวมใส่ของอีวานซึ่งของสวมใส่รอบนี้จะเป็นใส่เซตป้องกันเนาะหากใส่ได้เป็นยังไงก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นออฟหลักเป็นป้องกันเปอร์เซ็นต์หรือจะเป็น เอช พี ป้องกันบล็อกอะไรก็ได้ แล้วแต่ที่ว่าคุณจะหาได้แต่อย่างน้อยขั้นต่ำของอีวานเนี่ยต้องมีพลังป้องกันอย่างน้อย หนึ่งพัน ขึ้นไปแล้วกัน หนึ่งพัน เลือด ห้าพัน เกินได้เนี่ยค่อนข้างดีเลย หรือถ้าเป็นไปได้พลังป้องกัน หนึ่งพัน เลือดเกิน หกพัน ได้เนี่ยว้าวเลยเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องไปแซงคิวแบบมัวซั่วไงเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะพัง turn หรือพังในรอบ wave ที่มันจะต้องโจมตีถูกต้องไหมส่วนในรูปแบบของ skill อีวานเป็นไปได้ให้หา skill อันนี้ครับถ้าเกิดปลดได้เนาะหรือถ้าใครแบบเอ้ยไม่ปลดจะผ่านไหมมันก็ผ่านเหมือนกันแต่อาจจะต้องมีของที่แน่นในระดับหนึ่งหรือถ้าเกิดเป็นไม่ได้คือปลดไปก็ได้เพราะว่ายังไงก็เป็นตัวที่ใช้อยู่แล้วโดยเฉพาะโล่อันนี้โล่อันนี้ของอีวานค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆตอนยกทีก็เรียกว่าดูดซับโคตรเดือดเลยใช้คำนี้เนาะตัวต่อมาครับเป็นแบ็คโรดเลยซึ่งแบ็คโรดของผมเนี่ยตัวมันจะค่อนข้างบางมากๆใส่เซตป้องกันเหมือนกันเป็นใส่เซตป้องกันเหมือนกันโดยหลักๆแล้วเนี่ยจะทำยังไงก็ได้ให้แบ็คโรดมีพลังโจมตีเกิน สองพัน เอาแค่ สองพัน พอไม่จำเป็นต้อง สองพันห้าร้อย เนาะเอาแค่ สองพัน ก็สามารถปิดบอสได้ ปิดตัวลูกน้องได้จนถึงบอสวัวลำดับที่สิบเลยเพราะว่าบอสวัวหรือตัวลูกเนี่ยเลือดมันไม่ได้เยอะมากแค่แบ็คโรสกระโดดก็หายทั้งวงแหละเพราะงั้นขอแค่ damage เกิน สองพัน ได้เนี่ยผมว่าสบายละแต่พลังป้องกันกับเลือดเนี่ยอย่างน้อยพลังป้องกันต้องเกินสัก หนึ่งพัน เหมือนกันและเลือดเนี่ยเกินสัก หกพัน ได้ค่อนข้างดีเพราะว่าแบ็คโรสเป็นตัวที่ค่อนข้างบางมากและเลือดค่อนข้างน้อยคือส่วนมากที่ทุกคนจะไม่ผ่านกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่มีตัวปิดตัวลูกทั้งหมดสี่ตัวที่เป็นตัวหน้าเพราะขาดแบ็คโรสไปใช่ไหมและที่สำคัญเลยคือ skill อันนี้ของแบ็คโรสจะค่อนข้างดีนิดหนึ่งในเรื่องของระดับหนึ่งเพราะว่าทุกครั้งที่ใช้ skill แบ็คโรสจะได้เลือดคืน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกายภาพเนาะหนึ่งครั้งก็ถือว่าค่อนข้างดีแล้วก็ skill นี้สามารถเพิ่มความแรงในการโจมตีได้อันนี้ช่วยคุณได้เยอะเลยและหากปลดล็อกเรียกว่าปลดล็อกจนถึง ซี หก แบ็คโรสจะได้ skill เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดให้กับเรียกว่า พันธมิตรทั้งหมดซึ่งจะเป็นการ buff boost โจมตีอันนี้ค่อนข้างดีมากหากทำได้ถึง ซี หก แล้วนั่นเองเนาะ ส่วน skill อันนี้ไม่ต้องไปสนใจอันนี้แค่ว่าสุ่มแล้วมันได้มามันปล่อยซึมไปได้เลยไม่ต้องจำเป็นมากส่วนต่อมาครับก็ยังเป็นของราเชลซึ่งไม่ได้มีอะไรมากของเหมือนเดิมครับของเหมือนเดิมตอนที่ตีวัวลำดับที่เจ็ดเลยเพราะว่าอะไรทำไมของเหมือนเดิมข้อดีของราเชลคือ มันสามารถตายและเกิดใหม่ได้อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งส่วนที่ไม่จำเป็นต้องไปหวังอะไรมันมากแค่มันมีหน้าที่เอามายืนแล้วก็ลด damage บอสได้ก็ค่อนข้างที่จะผ่านในระดับหนึ่งและตัวต่อมาครับซึ่งเป็นคารอนของผมเลยคารอนของผมก็ของไม่ได้แตกต่างมากมีการเปลี่ยนของนิดนึงเพราะว่าจะได้ให้ heal ของตัวคารอนค่อนข้างที่จะได้แรงขึ้นส่วนอัปเกรดตรงนี้ไม่จำเป็นต้องไปอัปเกรดมันนะเพราะว่าผมสุ่มได้ตอนแรกหวังว่าจะได้ไม่ซับอ่าไม่ heal อันไหนก็สักอันหนึ่งแต่ดันออกโจมตีปกติซึ่งเหงามากก็ช่างมันไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยพลังป้องกันต้องเกิน หนึ่งพัน และเลือดเนี่ย ห้าพัน ได้ค่อนข้างดีหรือถ้า หกพัน เนี่ยจะค่อนข้าง safe เลยแล้วก็คารอน skill มันจะ heal แรงตามพลังโจมตีเวทเนาะผมเลยทำประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นมาให้ได้เห็นไหมก็จะใส่พวก boost พลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์เข้าไปนิดนึงเพื่อที่ให้ตัวคารอนมันยก heal ปั๊บถ้าเกิดมัน heal ทีนึงเนี่ยมันจะไม่ต้อง heal อีกเลยเพราะเพื่อนมันจะเพิ่มโอกาสรอดได้ค่อนข้างเยอะมากๆเรามาดูในส่วนตัวสุดท้ายแล้วนั่นเองก็คือสนิปเปอร์ของเราซึ่งสนิปเปอร์จะมีความแตกต่างของวัวลำดับที่เจ็ดนิดนึงคือปลดล็อกสี่ช่องเรียบร้อยแล้วทำยังไงก็ได้ให้สนิปเปอร์ damage แรงได้เท่าที่จะเป็นไปได้ในปัจจุบันตอนนี้อาจจะปิดบอสวัวช้านิดนึงเพราะว่าพลังกายภาพจริงๆมันต้องมากกว่า สามพันห้าร้อย ถึงจะแรงมากๆหรือทำ crit dam ได้ด้วยเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์เลยในอีกระดับหนึ่งหรือหากใครบอกเอ้ยแต่ผมฟาร์มไฮด้ามานะคุณ Surin เซตไฮด้ามีการทำ damage ต่อบอสแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนั้นก็ใช้ด้วยกันได้ไม่จำเป็นต้องใส่เซตคีแบบผมก็ได้แต่ในตัวผมนี้ ผมยังไม่ได้ฟาร์มไฮด้าจึงต้องใส่เซตคีของวัวไปก่อนถูกต้องไหมเพื่อที่จะให้ฟาร์มได้แล้วพอเข้าถึงบอสวัวลำดับที่สิบเมื่อไหร่ค่อยไปลงไฮด้าอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะซึ่ง skill ของสนิปเปอร์หลักๆแล้วเนี่ยเหมือนเดิมคือถ้าเป็นไม่ได้แบบมี skill ค่อนข้างจำกัดในการอัพใช่ไหมอัพแค่ skill นี้พอค่อนข้างมีประโยชน์และหากคุณมาถึง ซี หก ได้ด้วยค่อนข้างที่จะเดือดเลยสำหรับสนิปเปอร์ skill จะแรงมากจริงๆแล้วผมแนะนำว่าพลังโจมตีต้องเกิน สาม พันห้าร้อย ถือว่าช่วยได้เลย ประมาณนี้โอเค หรือถ้าเกิดแรงมากเลย สี่พัน ได้เนี่ย ถือว่าเคลียร์บอสวัวสิบได้เลยจริงๆ เพราะว่า damage สี่พัน เนี่ยค่อนข้างที่จะปิดได้เร็วมากๆ โอเคก็จบไปแล้วสำหรับการอธิบายทีมไม่ได้ยากเลยเนาะส่วนอีกาก็ยังใช้อีกาเป็นตัวเดิม boost damage สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมเลย หากใครมีอ่าเรียกว่าเซริเซริเป็นน้องแมวสีดำเซริคือสัตว์เลี้ยงอีกหนึ่งตัวของเซอิน boost damage กายภาพ สิบสามเปอร์เซ็นต์ขนาดแค่สี่ดาวนะค่อนข้างดีมากๆ หากใครมีใช้แนะนำให้ใช้เซริหากใครไม่มีให้ใช้เป็นอีกาของแทโอไปก่อนใช้ได้เหมือนกันไม่ต่างกันเท่าไหร่นะทุกคน โอเค จบไปเรียบร้อยแล้วเรามาดูในรูปแบบของทีม รูปแบบทีมจะเป็นในรูปแบบนี้ ซึ่ง damage ตัวหลังค่อนข้างมีประโยชน์มากยิ่งเลเวลสูงจะดีมากๆ ตอนนี้ผมเลเวลสี่สิบแล้วก็คืออัพเต็มแล้ว damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันจะผ่านได้ตั้งแต่ตอนรูปแบบเลเวลสามสิบก็ค่อนข้างผ่านแล้วสำหรับของระดับผมในตอนนี้เนาะ แต่ในตอนนี้ผมคิดว่าหลายคนน่าจะสงสัยเอ้ยแล้วจะ auto ยังไงผ่าน ซึ่ง auto สำหรับเกมเนี่ยค่อนข้างดีมากๆ เพราะว่าการ auto ของด่านมันอะสามารถตั้งได้สูงสุดถึงแปด skill หรือเก้า skill นี่แหละผมจำไม่ได้เนาะก็มันสามารถตั้งได้เยอะมาก เรามาดูกันวิธีการตั้ง skill ครับ โดยเราจะลงอย่างนี้ครับ แล้วมาดูจัดลำดับ skill ผมจัดยังไง skill แรกจะเป็นของแบ็กโรดก่อน พอแบ็กโรดกระโดดเสร็จปั๊บเพื่อนเราจะโดน damage ใช่ไหมเราจะให้อีวานเนี่ยยกโล่ พอยกโล่เสร็จปั๊บสนิปเปอร์จะทำ damage ใน wave แรก พอทำ damage ใน wave แรกเสร็จต่อมาจะเป็นราเชล ซึ่ง skill ล่างของราเชลเนี่ยจะมีประโยชน์มากเพราะว่ามันจะลดพลังโจมตีลง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์และลดปริมาณความเสียหายลงทำให้บอสวัวโดน damage ได้แรงขึ้นในอีกระดับหนึ่งพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะฮิวเพื่อที่จะยกระดับทีมให้มีความถึกเพิ่มขึ้น และหลังจากนั้นจะเป็น skill ของราเชลที่จะลดเกราะฝ่ายตรงข้ามลงอีกในระดับหนึ่งด้วยทำให้สนิปเปอร์ damage ได้ค่อนข้างแรง และหลายคนจะถามว่า เฮ้ยคุณ Surin ถ้าตั้งไว้แบบนี้แล้วใน wave สองสนิปเปอร์ยังยิงอยู่ไหมสนิปเปอร์จะยังยิงอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าการต่อสู้ของเวอร์ชันเนี่ยต่อสู้สามค่อนข้างดีมาก wave แรกไล่ลำดับยังไง wave สองมันจะไล่ลำดับอย่างนั้นเลย สมมติว่า wave หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเอ้ย skill แบ็กโรดมันติด cooldown อยู่ มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันติด cooldown อยู่ก่อนที่จะเข้า wave สองคารอนมันจะ heal โดยท่านี้ขึ้นมาทันทีครับมันจะ heal ขึ้นมาเลย เออมันจะเป็นประมาณนี้คือมันจะทำงานก่อน หรือสมมติว่าเข้า wave สองแล้วแบ็กโรดเปิด skill หนึ่งแต่อีวานยังติด cooldown อยู่แต่กลายเป็นว่าสนิปเปอร์ถึงคิวที่ต้องยิงแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับหนึ่ง สองมันจะล่ามลำดับมาเป็นลำดับที่สามก่อน แล้วพอลำดับที่สองเสร็จเรียบร้อย มันจะไล่ลำดับที่สองให้ แล้วก็ไล่ลำดับสี่ ห้า หกกลับมาเป็นอย่างนี้ มันจะบังคับใช้ skill ใช้คำนี้ว่าตัวเกมมันจะบังคับใช้ skill ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆสำหรับเวอร์ชันนี้ โอเค เดี๋ยวเรามา test ให้ดูเลยสำหรับบอสวัวเก้าว่าผม auto ผ่านไหมเดี๋ยวตั้งให้ดูนี่หนึ่ง wave เดี๋ยวผมตีให้ดูเลย นี่ผมก็จะกดไปเลย มาดูกัน อืม โอเค มาเรามาต่อสู้ซ้ำกันดูดีกว่า ซึ่งตัวเกมค่อนข้างดีมากสำหรับระบบต่อสู้ซ้ำ wave แรกของบอสวัวเนี่ยก็จะปล่อยลูกมาก่อนถูกต้องไหมถ้าแบ็คโรสคุณ damage แรงพอเนี่ยยังไง wave มันก็เคลียร์ได้อยู่แล้วมันไม่เหมือนกับ wave หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านั่นแหละเหมือนกันทั้งหมดเลยแต่จะมีความต่างกันในเรื่องของ damage ที่จะต่างกันขึ้นเนาะแล้วก็วิธีการจัดทีมว่าคุณจะเน้นจบไวหรือจะค่อยๆ save แต่ชัวร์ก็ค่อยๆเล่นกันไปนี่อีวานผมก็ยก skill เรียบร้อยเพื่อเลี้ยงทีมแล้วต่อไปก็จะเป็นในส่วนของสนิปเปอร์เนี่ยทำ damage ละก็ต้องหวังแล้วว่าสนิปเปอร์ของผม damage แรงแค่ไหนถ้าไม่แรงมากหรือไม่ติดคีเลยเนี่ยค่อนข้างที่จะแย่เหมือนกัน เห็นไหมอ่ะอย่างเงี้ยไม่ติดคีไม่ติดจุดอ่อนไม่ติดอะไรเลย damage แค่แสนหนึ่งก็จะลำบากแล้วก็จะจบใน wave นี้ค่อนข้างนานนิดนึงนี่ก็จะเป็นในลูกต่อมาก็คือราเชลไล่ลำดับที่สี่แล้วต่อมาจะเป็นของคารอนไล่ลำดับที่ห้าครับมันจะเป็นในรูปแบบนี้วน loop ไปเรื่อยๆเพราะผมเรียง skill เอาไว้เรียบร้อยแล้ว
โปรดจงรักษา
พอยื้อทีมได้เสร็จปั๊บต่อไปลำดับที่หกก็จะเป็นของราเชลซึ่งราเชลจะยกอันนี้ขึ้นมาเพื่อเปิดเจาะเกาะใส่บอสแล้ว แล้วพอราเชลเปิดเสร็จปั๊บ wave ต่อไปคือบอสวัวจะเสกตัวลูกขึ้นมาแล้วเนาะก็ทำให้เราจะไล่ skill ได้แต่ก่อนที่จะถึงบอสเสกบางทีคารอนอาจจะฮิวก่อนได้แต่ในที่นี้คือบอสวัวตีได้เลยเราก็ยังมีในส่วนของแบ็คโรสเพราะว่า boost damage ต่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะว่าผมปลด ซี หก นี่ก็จะกระโดดเรียบร้อยเห็นไหมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วแบ็คโรสเราจะเด้งเลือดคืนทุกครั้งเห็นไหมเพราะว่ามันค่อนข้างดีมากๆในตัว
พลังธรรมชาติเอ๋ย
ตอนนี้ skill รอบมันมาไม่ถึง turn เห็นไหมคารอนก็จะไล่
จงมาสถิต
skill และถ้าเกิดอีวานยังไม่ยกมาอย่างที่ผมอธิบายสนิปเปอร์จะยิงก่อน นี่
สั่งเราไม่ได้เลย
เห็นไหมมันก็จะซูมยิงให้เลยมันจะบังคับยิงให้เลยอันนี้ติดจุดอ่อนอย่างเดียวไม่ติดขีก็ damage ยังค่อนข้างเบาอยู่แต่มันจะสามารถ save เมื่อกี้สนิปเปอร์ skill ลำดับที่สามต่อไปมันจะวนกลับมาลำดับที่สองคือ skill ของอีวานครับดูนะ เห็นไหมมันจะข้ามไปข้ามมานิดนึงแต่ skill ที่เรา mark เอาไว้มันจะไล่ลำดับประมาณนี้ไม่ผิดเพี้ยนเลยผมบอกเลยว่าต่อสู้ซ้ำระบบเกมค่อนข้างที่จะดีมากๆต่อมาก็จะเป็นของราเชลอ่านี่ประมาณนี้จริงๆแล้วมันจะจบภายในสอง wave เนาะแต่ต้องขึ้นอยู่กับสนิปเปอร์ด้วยว่ามันจะงอแงไหมงอแงในที่นี้คือ damage ยิงเข้าไหมหรือ
ธรรมชาติปกปัก
จะติดคีไหมหรือมันจะโดนนู่นโดนนี่อะไรของมันจะค่อนข้างลำบากอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมซึ่งจริงๆแล้วบอสวัวพยายามอย่าทำให้ wave มันเกินสาม wave เพราะว่ามันจะลำบากเพราะว่า boost damage ของบอสวัวมันจะเด้งขึ้นทุกครั้งที่มันขยับและ damage มันจะแรง หวังว่า wave นี้จะจบเพราะว่าถ้าเกิดมากกว่านี้จะค่อนข้างแย่ละแบ็คโรสกระโดดเสร็จก็จะดูดเลือดคืนคือตอนเนี้ยแบ็คโรสไม่ตายละคือเหลือๆเลย damage มันเหลือมากเพราะว่ามันได้ดูดเลือดคืนทุกครั้งที่มันตีถูกต้องไหมต่อมาในรอบนี้ก็เป็นของสนิปเปอร์แล้วเพราะต้องหวังแล้วว่าสนิปเปอร์ต้องยิงแรงมากๆไม่งั้นบอสไม่ตายคือแย่
ระวัง ฟัง
นี่เห็นไหมอันนี้คือติดคีจริงๆ
ไว้คราวหน้ามาแข่งกันใหม่นะ
สองแสนสามเนี่ยจบเรียบร้อย เป็นการต่อสู้ซ้ำที่ไม่ได้ยาก อาจจะดูนานนิดนึงประมาณ สองนาทีสี่สิบห้าวิ แต่จริงๆแล้วอะถ้าหากสนิปเปอร์คุณทำ damage ได้แรงมากอะไม่ถึง สอง นาทีด้วยประมาณนาทีแรกก็จบแล้ว เรียกว่าจบภายใน หนึ่ง wave เลยเลย หนึ่ง wave สอง wave เนี่ยจบได้เลยก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งไม่ได้ยากเลยจริง หรือใครบอกว่า เฮ้ยคุณ Surin มีทีมอื่นที่ boost ได้ดังแรงๆมากๆก็มีเหมือนกันนะ ลองจัดดูไหม ก็สามารถทำให้ได้ แต่ผมคิดว่าทีมเนี่ยทุกคนน่าจะมีเหมือนกันทั้งหมด ค่อยๆฟาร์มกันไปหลายคนบอก เฮ้ยคุณ Surin แต่ สอง นาทีมันโคตรนานเลยนะ แต่ถ้าเกิดคุณทำของ หก ดาวได้หมดอะอย่าว่าแต่ สอง นาทีเลย เชื่อผมดิ คุณสามารถจบบอสได้ภายใน สามสิบ วิด้วยซ้ำจริงๆ ผมใช้คำนี้เลยเนาะซึ่งไม่ได้แย่เลยใช่ไหมล่ะ ของก็จะเป็นประมาณนี้ไม่ได้แก้อะไรมากเลยก็เดิมๆ แต่ที่สำคัญที่สุดแล้วก็คือระบบต่อสู้ซ้ำของ skill เกมเนี่ยค่อนข้างดีมากเห็นไหมมันสามารถตั้งเพิ่มได้อีกนะ รู้สึกจะสูงสุดประมาณ แปด skill เนาะใช่ไหมเออ ก็ได้สบายอ่ะเนี่ยสิบ สิบ skill เห็นไหมมันสามารถตั้งได้ สิบ skill แต่เราไม่จำเป็นต้องตั้งเยอะขนาดนั้น เพราะว่าแค่นี้มันก็จบ wave หนึ่งได้แล้วนั่นเองเนาะหากมันพลาดตรงไหนหรืออะไรตรงไหนไปอ่ะอีวานจะไม่มีทางกระโดดกระแทกเพราะว่าคารอนอ่ะเกมเนี่ย support ค่อนข้างดีมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่า support มันถูกตั้งเอาไว้แล้วว่าหากฮีโร่ตัวไหนก็ตามเลือดเหลือน้อยอ่ะ support มันจะ heal ก่อนเป็นลำดับแรก พอมัน heal เสร็จปั๊บเพื่อนเต็มปั๊บมันก็จะไล่ลำดับ skill ต่อไปได้เลย เป็นยังไงกันบ้างอะท่านผู้ชมสำหรับบอสวัวลำดับที่ เก้า ผมว่าหลายคนน่าจะผ่านกันไปได้ค่อนข้างเยอะแล้วถูกต้องไหมแต่สำหรับผมผมจะแนะนำสำหรับทีมที่พวกคุณเอื้อมถึงละกันใช้คำนี้ ไม่ใช่แบบมาถึงผมเปิดมา เอ้ยพวกคุณทำทีมนี้เลยจัดทีมนี้ค่อนข้างเก่ง กลายเป็นว่าหลายคนต้องไปตะบี้ตะบันหาตัวละครมาเพื่อที่จะแบบโอ้โหต้องทำต้องซื้อบี้ซื้อเพชรฟาร์มกันตาแตก ซึ่งสำหรับผมผมว่าไม่ได้ยากเลยหลายคนบอกเอ้ยแต่สนิปเปอร์กับแบ็คโรสคุณ Surin สี่หกก็ยากอยู่นะ ผมว่าไม่ยากเลยจริงๆ ถ้าหากใครที่แบบเล่นตามของเกมมันหรือคุณเปิดตัวหาอย่างน้อยเนี่ย คุณเปิดหาแทโออ่ะมันคงจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะไม่ได้แบ็คโรสไม่ได้สนิปเปอร์ถูกต้องไหมผมว่า สองตัวเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์มาก และก็ต้องหาได้ง่ายมากด้วยนั่นเอง แล้วก็อย่าลืมในส่วนลำดับสำคัญก็คือ ตัวรวมพวกนี้ลำดับรายสัปดาห์แลกทุกงวดแลกตัวหลักๆก่อนตัวไหนไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องไปแลกมันเนาะเอาที่ตัวสำคัญในการที่จะล่าบอสได้ก่อนเลยนั่นเอง ใครที่ชอบคลิปนี้ยังไง ช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย ส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบายจ้า
น่ารำคาญ ตายซะให้หมด
ฮะ ย่า อยากฮ่าอย่า
จ้ะ
สั่งลาไว้ได้เลย
ฮะ จงเริงระบำปิดท้าย อย่างงดงาม
ฮึ ฮะ
อย่า
ลมหายใจธรรมชาติ
เฮ็ด น่ารำคาญ ตายซะให้หมด ชะ
ชะ ฮะ ชะระวังฟัง
เฮ้ ยะ
พลังแห่งธรรมชาติ ยะ
ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะอย่า
ชะ ฮะ
ดอกไม้ไฟเริงระบำ ฮะ ยะ
ฮึ ต้นไม้มหัศจรรย์โปรดจงรักษาฮะ
ชะ
เฮ็ด น่ารำคาญ ตายซะให้หมดฮะ
ชะ ฮะ สั่งลาไว้ได้เลย เก่งมาก